ทางนี้เนาะโอ้ ก้อนหน่อไม้หั้นนะ ปลายมันนะพอดีถือกับ หลังคาเลย ลมในคืน มันลมแห้งเนาะ หน่อไม้ก็ออกหลายเลยเนาะยามหน่อไม้เด้ เพิ่นมาซับเอาอยู่พี่น้อง โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเด้อพี่น้องตอนสวยๆเนาะฝนฮักกะเซาพี่น้องมื้อนี้สิไปไสก็บ่ได้เลยเนาะ ตกตั้งแต่คืนนี้ตอนนี้ก็ยังบ่เซาอยู่ โดยตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะยังแบบลิ่นๆอยู่หากว่าออกมานอกได้แล้ว โดยตกตั้งแต่ตอนประมาณ หนึ่งโมงบ่หรือสองโมงนี่แหละเนาะประมาณนี้ตกตอนบ่ายโมงหั้นนะพี่น้องจนฮอดตอน สิบเอ็ดสิบสองโมงตอนอ่านี่ก็ยังบ่เช้าอยู่เนาะสวยเลยแต่ว่ายังบ่ทันเห็นแดดเลยว่าสิออกไปไสก็บ่ได้เลยมื้อนี้ก็เนาะอยู่เฮือนเลยพี่น้องฝนตกหั้นนะ ไปไสมาไสก็ยากเนาะ แบบ มันไปบ่สะดวกหั้นนะ ใส่เสื้ออันนั้นได้อยู่แต่ว่าบ่เคยใส่เนาะไปก็มันหนทางเปื้อนมันตกบ่เซาเลยหั้นนะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือน ว่าสิไปซื้ออันนั้นให้แม่เฒ่ายังบ่ทันไปเนาะพี่น้อง ซื้อยา อัน บ่แม่นยาเนาะอิหยังเพิ่นเคี้ยวหั้นนะลืมแล้ว โดยก็เลยบ่ได้ไปเพราะว่าฝนบ่เซาแล้วก็ยังบ่ทันออกไปเนาะ เออคิดว่าสิบ่เซาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็แบบ อันตกเบิดมื้อหั้นนะ <laughs> เปียกเบิดเลยเนาะ แบบมันทางตกลมอยู่บ่จักนอนบ่รู้มื้อเนาะคืนนี้ <laughs> โดย มีแต่แบบทางนี้ก็ว่า มันมันสังกะสีเนาะมันเลยได้ยินดังๆมันแบบ <laughs> เฮานอนอยู่เทิงเนี่ยหั้นนะ โดย มันก็เลยได้ยิน มีแต่เสียงฝน นั่งก็นั่งบ่ได้เนาะแถวนี้มันมีแต่นั่น แต่น้ำ อัน มื้อนี้ก็ แบบจักวันวันที่ยี่สิบสองบ่พี่น้องประมาณนี้แหละเนาะแม่นแหละวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้โดยวานนี้ยี่สิบเอ็ด หรือว่าวันที่ยี่สิบสามบ่เนาะเบิ่งในโทรศัพท์อยู่ โดย แบบจักสิตกฮอดมื้อใดเนาะอาจจะพายุแบบบ่แม่นฝนหั้นนะพายุส่วนหลายนะสิตกแต่ทางพี่พี่น้องบ่ฮู้ว่าบ้านอื่นสิตกคือกันบ่เนาะ บางบ้านก็บ่ได้ตก วานนี้ก็ไปทางเฮือนไอ้ธงเพิ่นพี่น้องไปวานนี้เนาะพากันไปไปกวาดอันเนี้ยล้างล้างหยังวะล้างมันเป็นแบบมันสิออกเป็นเท้าแล้วเนาะเวลาเฮาย่างแล้วมันสิมื่นหั้นนะ ไอ้แหลมเพิ่นก็มาซอยเนาะวานนี้ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ฝนตกเนาะบามื้อไปพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ ไปหาเฮือนอ้ายเพิ่นหั้นนะ ยังอีกเดือนหนึ่งบ่สิมาประมาณนี้แหละ อ่ะยังอีกเบิดเดือนนี้วะเนาะยังอีกเดือนหนึ่งว่าผิดเลย โดยเบิดเดือนนี้แหละมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบปลายแหละ ยังอีกบ่โดนนะ เพราะว่ารถรถเพิ่นเพเพิ่นว่าพี่น้องเนาะถ้าได้เงินเดือนเพิ่นได้จังมา เพราะว่าถ้าว่าขี่มาก็มันคือสิบ่ย้านบ่ฮอดแน่เนาะ เพราะว่าเราบ่มีเงินมาแล้วบัดนี้มันมาบ่ได้หั้นนะรถมันก็เพไวเลยพี่น้องเนาะ รถแบบ อ่ารถเฮาก็เพไวคือกันแบบมันก็คือกันเนาะราคาเดียวเลย ต่างแต่ว่าแบบสีแล้วก็ อ่ารถอันนั้นบ่คือกัน แต่ว่าราคาก็คือกันส่ำกันเลย มันเพไวบัดนี้ก็มาบ่ได้ซ้ำวะ อยู่บ้านพู้น ทางผู้วงเพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องถามหลายหลายพี่น้อง มื้ออ่าวานนี้หั้นนะไปเฮือนอันน่ะไอ้ธงเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเน็ตบ่พอเนาะเน็ต <laughs> เน็ตบ่พอลงคลิปพี่น้องมีอยู่แต่ว่าลิ้นได้เบิด แบบลงคลิปสดอิหยังได้อยู่เพิ่นว่านะ ก็เลยว่าอันเติมให้เพิ่นวานนี้นะ สิบพัน เนาะ สิบพัน นี่มันสิลงได้คลิปหนึ่ง อ่าถ้าว่ามันบ่หลายนาทีหั้นนะแต่ว่าเพิ่นว่ามันลงบ่ได้บ่มีสัญญาณว่าเนาะบอกให้เพิ่นออกไปลงแถวนอกหั้นนะ เติมให้อยู่วานนี้ แต่ว่าสำหรับอันน้องลาตี้นะลงได้อยู่เลย สิบพัน เนาะคลิปหนึ่งนะ บางทีถ้าว่าเราบ่บ่ได้ลิ้นอย่างอื่นนี่สิลงได้สองคลิปเนาะ ถ้าว่าสัญญาณดีหั้นนะ โดย เพราะว่าช่วงนี้ก็มันแบบ YouTube มันมีปัญหาแหน่พี่น้องมันมันแบบ มันจะมันเป็นอีหยังเนาะเพิ่นกำลังแก้ไขอยู่ว่าเขียนอยู่นะ <laughs> ว่าบ่เป็น ผู้วงเพิ่นก็ยังบ่ทันอันนั้นเลย มีแต่ว่าเติมเน็ตลงคลิปมื้อนี้ก็ยังบ่เห็นลงอยู่เนาะอยากจะว่าลงบ่ได้บ่จัก เพราะว่าบางทีก็มันเป็นนำสัญญาณเนาะฝนตกมันสิลงบ่ได้สัญญาณบ่ดีแถวนี้พี่น้องบ่คือทางแถวนอกเนาะ <laughs> มีแต่ต้นไม้ทางเฮือนเพิ่นก็สัญญาณขาดหายไปเบิดเลย มันตกมาอยู่ตอนนี้ก็ยังบ่เซาอยู่เนาะ ตกแท้ตกว่า อันนี้เพิ่นมาผสมปูนอยู่นี่แหละพอดีเห็ดหม่องอันนั้นเลย อันอิหยังวะ มันก็เป็นแข็งๆเลยเนาะอันนี้นะ ตอนเพิ่นก่อหรือว่าเพิ่นสาบนี่แหละเนาะ มันผสมปูนไว้นี่ น้ำพ้นกะเต็มอันนี้แหละ บ่ได้เอาแท่งมาตั้งเนาะเต็มกระถางนี่โห มีแต่น้ำฝน มันตกแห้งเกินพี่น้อง ปินมาทางนี้เนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่ง <laughs> กอหน่อไม้เพิ่นหั้นนะ หักลงเบิดเนาะเต็มพุในสวนหั้นนะ เมื่อคืนนี้มันลมเด้กอหน่อไม้ก็หัก ลงใส่หลังคาอยู่เนาะแต่ว่ามัน โอ้มันยากนะพี่น้องเนาะเพื่อสิเอาออกได้นี่มันสูงเลย นอกจากสิเป็นผู้ชาย เด้ เบิ่งทางนี้เนาะ โอ้ กอหน่อไม้หั้นนะ ปลายมันนะพอดีถือกับ หลังคาเลย มันลมในคืน มันลมแห้งเนาะ ทั้งลมทั้งฝนนั่นแหละ ตกพร้อมกัน หน่อไม้ก็มื้อนั้นน่ะเอาไปให้แม่เฒ่าค้ำเพิ่น แล้วก็ไปฮอดในกลางทางก็มีคนขออีกเนาะ บุกทางนอกบุกก็ออกเลยนะหน่อไม้นะ เออมีแต่หน่อใหญ่ๆ แต่ว่าเราบ่เห็นเนาะ มันอยู่ทางหัวเพิ่น ตัวนี้ก็จงไว้มันยาว บ่ได้เอามาซ้ำ เด้ มันยาวๆอยู่แบบนี้เนาะ <laughs> บ่ได้เอาไว้มันยาวมันยาวโพดเด้ กำลังขึ้นพู้ กำลังขึ้นก็มี อันนี้เป็นไม้เลย น้อยน้อยเดียวหนึ่งเนาะขึ้นไวแฮง มื้อนั้นยังอันน้อยๆนึง มามื้อนี้ค่อยว่าจนจนเป็นหน่อเลย ไวเนาะหน่อไม้ก็ ยามฝนเนาะหน่อไม้ไหลก็ออกหลาย แบบ ฝนตกแน่นะแต่ว่าบ่มีหมู่ไปหาพี่น้องไปผู้เดียวบ่กล้าไปย้าน อันแต่ช่วงอยู่เตาถ่านผู้แบบมันก็สิออกหลายอยู่ ไปหาก็พอได้กินเนาะได้ฮอดขายผู้แต่เก่านะแต่ว่าช่วงนี้แบบเฮามาอยู่นี่แหละแบบมันบ่มีคนรู้จักหั้นนะเฮาเลยบ่กล้าไป แถวนี้ก็สิมีเนาะก็หน่อไม้หลายหลายอยู่ มีฮอดเฮ็ดพู้นแหละ แต่ว่าแบบเฮาไปผู้เดียวเฮาก็ย้าน ทางในหัวพู้นแหละเนาะหน่อไม้มันกำลังขึ้นเบื้อง ทางนอกหัว ต้องได้ขามไปซับเอา แบบแบบก้อนก้อนไม้เฮาคือกันเนาะแต่ว่า มันอยู่ทางนั้น ฝนกันเนาะ ตกลิ้นเบิดมือเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นสิตกคือกันบ่เนาะบางบ่อนก็บ่ได้ตกบางบ่อนก็ตก มันมันแบบมันก็ตกตกบ่ทุกหม้องหั้นนะ อันนี้เนี่ยตกเบิดคืนเบิดมื้อเนาะมื้อนี้ก็คือสิลิ้นอยู่เบิดมื้อนี่แหละไปไสก็ยากอะนะออกไปได้อยู่แต่แบบมันก็บ่สบายคือฝนบ่ตกนะเปียกเบิดพี่น้องมากะบางที โดย เลยมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศฝนอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสีปิ่นทางกล้องหลังพี่น้องเบิ่งว่าบ่มีแดดจักดีเลยเนาะมีแต่ฝน เนาะ ปิ่นมาทางนี้กะ ก้อนหน่อไม้หั้นนะ มันพอกงมาทางหัวเพิ่นก็ลุบๆลงมานำเนาะ คืนนี้แหละนะ เด้ ทางยอดนะ <laughs> พอดีพอดีจุหลังคาเลย ก้อนหน่อไม้เพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะก้อนใหญ่นะ สามสิตัดออก อันนี้จะเป็นผัก นางตูนั่นแหละ สวนเพิ่นก็หกๆเนาะมีแต่หญ้านะเพิ่นบ่ได้มาถางพี่น้อง อันนี้มันก็หักลงใส่หัวเพิ่นเองอันนี้เนาะหักลงไปทางสวนเพิ่นก็ไคแน่แต่ว่าตัวนี้แหละเด้ พอดีใกล้กับหลังคาเลย แท่งน้ำอันนี้ มันหลายเลยเนาะอันนี้เพิ่นนะ ก็ใหญ่เติบแต่ว่าลำมันบ่ใหญ่ปานใด เด้ มีหน่อไม้ยังออกหลายอยู่เพิ่นมาเอาอยู่เนาะ เด้ หน่อไม้มันออกเพิ่นมาซับเอา มีแต่ลำมันเนาะพู้หลายหลายหง่ามันก็สิมาทางนี้แหละ พอดีปกกับเพื่อนเลยหง่าหน่อไม้นะ โอ้ แบบหลังคามันต่ำเนาะอันนี้พัดพอดีสูงค่ะนะ เข้ากันเลย หน่อไม้ก็ออกหลายเลยเนาะยามหน่อไม้เด้ เพิ่นมาซับเอาอยู่พี่น้องหอยนะ เพิ่นมาเพิ่นก็บอกว่าตัดออกโลดว่าถ้าว่ามีผู้ตัดออกค่ะนะ หน่อไม้เนาะป้ากำลังออก เพิ่นก็บอกว่าให้เอาเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาแบบหน่อไม้เฮาก็มีหั้นนะ มีแต่เจ้าของเพิ่นมาซับเอาไปแกงไปต้มอิหยังก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ หน่อไม้เฮาก็ออกพอได้แกงอยู่ เตียงอันนี้ก็หักเบิดเลยแต่ว่าเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงอยู่เตาถ่านพู้นเนาะพี่น้องเอามาเอามาไว้นั่งว่ะ หมดขึ้นเฮือนเนาะหมดมันขึ้นพ้าหลายแห่งเลยเฮือนในทุ่งก็คือกัน ขีดเนาะอันนี้ แม่เฒ่าเพิ่นขีดพี่น้องอ่าเป็นซอขาวหั้นนะซอขาหมดเพิ่นว่า ขีดใส่บ่ให้ขึ้นมันมีแบบ หมดอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ ขึ้นเต็มเฮือนเลย เป็นน้ำฝนตกบ่จ๊ะ โอ้ เวลาลมมาแล้วก็พอดีพาดหลังคาแบบนี้แหละเนาะ มันมันขึ้นมันสูงเนาะกอหน่อไม้ก็ได้ มันอาจจะเป็นกอหน่อไม้ของเราเองแต่ว่ามันเวลาลมมันก็บ่ถึงมันอยู่ไกลเด้ ของเพิ่นนะมีฮอดกอหน่อไม้ไหลพู้นเนาะเพิ่นจงไว้เด้ หลายแฮง เต็มเลย ฝนก็รินอยู่เนาะจักมื้อใดสิเซา คือสิบ่เซาง่ายดอก แบบมันตกบ่แรงอะนะตกบาดเดียวยังพอว่าอยู่ ตกเบิดมื้อเลย มากันเนาะนั่งเบิ่งคะนั่งค่ะ <laughs> ยืนต่อหน้าแท้เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนเนาะ กระเป๋ากระปะเอาไว้ในหัวเลย นี่ไหม เอาไว้ข้างหลังเนาะ กระเป๋าปูนเนาะอันนี้ตอนตอนเพิ่นสั่งมาตอนไหนวะ อาจจะตอน สาบบ่สาบข้างนอกอะไรเนาะ ตอนนั้น มีหลายเปล่าอยู่แต่ว่าเก็บไว้แล้ว เพราะว่าเวลาไปหาซื้ออะไรมันยากเนาะคือช่วงอันจุดถ่านแต่เก่านะไปหาซื้อมันบ่ค่อยมี อืม มีหยอดเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดหูหนูบอกคนเอิ้น ทางลาวเราสิเอิ้นว่าเห็ดหูหนู เด้ โอ้ออกเสยเนาะในไม้อันนี้ <laughs> ใส่แกงหน่อไม้คือสิแซ่บ อืม กำลังออกเลย เห็ดเนาะอันนี้ ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บคักแล้ว แบบว่าหม่องใดมันมันไหม้ดอกๆนี่มันสิออก อันนี้ก็จูดกับบ่ไหม้ซ้ำเนาะ มาบัดนี้ไผว่ามีแหนงออกพร้อม จูดแล้วก็พอดีฝนตกลงมาใส่หั้นนะจูดบ่ได้เลยบัดนี้ ฝนเนาะตกแท้ตกว่า แต่ว่ามันก็ <coughs> ยามเว้นนี่ก็บ่แห้งเนาะช่วงกลางคืนหูแห้งแห้งทั้งลมนำ ยามเว้นแบบนี้มันก็บ่ปานใด ฝนตกไปไสมาไสก็ยากเนาะแถวนี้ก็พู้ น้ำน้ำหงเลย แบบหงอยู่แต่บ่หลายเฮาขุดเวลาฝนตกแล้วมันสิไหลออกทางนี้บ่เนาะ คือสิแม่นแหละ เพราะว่าช่วงฝนตกนะขุดเด้ หาดินซุมื้อนี้มันยังบ่มีคือว่าหั้นแหละดินมันหายากเนาะดินอันนี้เพิ่นขุดบ่ได้ฝนตกเพิ่นว่า ถามอยู่นำเพิ่นนะ แบบอยากเอามาใส่หั้นนะ ถ้าเราบ่ใส่มันก็สิเปียกแบบนี้แหละมันลุบเด้ ดินมันบ่สูงเนาะแถวนี้ก็ถ้าว่าทางหน้าเรือนนะสูงอยู่แบบเราใส่ปูนเนาะมีปูนอีหยังหั้นนะ แถวนี้มันลุบเบิดเลย ดินเพิ่นลุบเบิด ฝนตก เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่แต่บ่แห้งเนาะมื้อนี้แห้งกว่า ทั้งฝนทั้งลม บรรยากาศอยู่เรือนพี่น้องเนาะมาถ่ายมื้อฝนตกมื้อนี้ก็ <laughs> โดย บ่รู้ว่าสิไปไสเนาะมันตกบ่เซาเด้มันไปไสก็ยาก แบบฝนบ่ตกใครแน่ ทางนอกพู้นก็ ปลูกอัน มักอึเนาะหว่านมักอึ แต่ว่ามันหากะอันนั้น มันหากะเป็นอันน่ะขึ้นมา เป็นเบี้ยอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่ง จงไว้เลยแบบอันนี้เราบ่ได้ตัดออก ปะให้เป็นพุ่มอยู่ หว่านช่วงอันฝนยังบ่ทันตกหั้นแหละเนาะพอดีฝนตกแล้วมันขึ้นมาเลย พอได้กินยอดเวลามันมันขึ้นหลายหั้นนะ เราเอานี่อันนั้นบ้างไว้ถ้ายันงัวไปกิน ยอดบักอันนาต้นบักอึเนาะอันนี้ก็ ยังบ่ทันมีดอกซ้ำยังบ่ทันมียอดเนาะ กำลังใหญ่เลยเนาะมันมีแบบขี้ถ่านในแถวนี้มันสีงามและเขียวอยู่ ยอดมันก็ใหญ่เลยเนาะเด้ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บแต่ว่ามันเป็นหลายอย่างแต่มันแบบ มันบ่อ้วเนาะเราปลูกธรรมชาติเด้หว่านธรรมชาติ โอ้เต็มเนาะทางปลูกก็มี <laughs> เออ นี่ก็ ตอนสวยๆเนาะหากะเช้าพี่น้องตอนเช้าก็ว่าเออสิถ่ายเบิ่งถ่ายคลิปอยู่เฮือนก่อนว่ะแต่ว่าพ้นบ่เช้าเนาะ ก็เลยถ่ายบ่ได้พี่น้องมายามสวยๆบัดนี้ก็เนาะ มันตกโพดเลยได้เดี๋ยวเราเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะเราพอดีโทรศัพท์ตายเลย โดย เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ โดยจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี